นี่คือไฟรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Aputure นะครับ โดยออกมาจะใช้ชื่อรุ่นว่า Amaran พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ และ Amaran พี หกสิบ ซี โดยเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Panel นะครับ โดยตัว พี หกสิบ เอ็กซ์ จะเป็น Bicolor และตัว พี หกสิบ ซี จะเป็น RGBWW นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มาพร้อมกำลังไฟอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ แต่สามารถให้ Output ที่ Maximum อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด วัตต์ งานนี้ออกแบบมาเพื่อ Content Creator โดยเฉพาะเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมเอาไฟ Aputure ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ อยู่ข้างๆผมนี่เลยครับ Aputure รุ่น Amaran พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ และ พี หกสิบ ซี นะครับ ซึ่งตัวจริงนะครับ เราจะเห็นกันอยู่นะครับ ที่ข้างหลังผมเลยนะครับ สองตัวลองมองดูที่กำแพงนะครับ จะเป็นรุ่น พี หกสิบ เอ็กซ์ และ พี หกสิบ ซี นะครับ ซึ่งเขาออกมาสำหรับ Content Creator โดยเฉพาะเลยครับ งานนี้ใครที่ทำงาน Outdoor เป็น Content Creator นะครับ ชอบถ่าย Vlog ตัวนี้ห้ามพลาดเลยครับ เพราะว่าเขาออกมาแบบราคาประหยัดครบเซตโดยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสเปคตัวนี้มันตอบโจทย์อย่างที่เขาบอกจริงไหมนะครับ โดยรุ่นแรกนะครับ เขาใช้ชื่อว่า Amaran พี หกสิบ ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี Panel แบบ RGBWW นะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนสีได้มากกว่าถึง หมื่น สีเลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกมาพร้อมๆกัน ใช้ชื่อว่า Amaran พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ โดย X นะครับย่อมาจาก Bicolor นะครับ มีฟังก์ชันในการปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ ตั้งแต่ สามพันสองร้อย เคลวิน ถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสเปคของรุ่นใหม่ของ Aputure ที่เป็น P Series ตัวนี้นะครับ Amaran พี หกสิบ ซี และ พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากตัว พี หกสิบ ซี ก่อนแล้วกันนะครับ พี หกสิบ ซี เนี่ยถ้าเรามองดูเผินๆทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่า C มันคือ Color ถูกไหมครับ มันเป็นไฟ RGBWW นั่นเองครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็คือไฟปรับสีธรรมดานั่นแหละ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะครับ ใครที่เคยใช้ไฟของ Aputure มาก่อน คงจะรู้จักกันดีนะครับ กับรุ่น Nova พี สามร้อย ซี นะครับ ซึ่งเป็นไฟแบบ High End ของตัว Aputure ตัวนั้นเนี่ยใช้ในงานฟิล์ม Cinematic ได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวที่ว่านี้มันถูกย่อขนาดและย่อความสามารถลงมาอยู่ในรุ่น พี หกสิบ ซี ตัวนี้เองครับ ถ้าเราแกะกล่อง Amaran นะครับ รุ่น พี หกสิบ ซี และ พี หกสิบ เอ็กซ์ ออกมา ทั้งสองรุ่นนี้เขาจะให้กระเป๋าใส่อุปกรณ์มาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเราเปิดกระเป๋าออกมาก็จะเจอกับ softbox แบบนี้เลยครับ ซึ่งมันจะอยู่ในซองกลมๆแบบนี้ครับ ซึ่งการกาง softbox นะครับก็ง่ายมากๆเหมือนกันครับ แค่คลี่ออกมานะครับ คลายออก ดันก้านเข้าไปให้เข้าที่แบบนี้ ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาคลุมแล้วก็ติดไว้ที่ด้านหน้าของตัวไฟ P หกสิบ C หรือ P หกสิบ X นะครับ โดยที่ด้านหลังเนี่ยจะมีจุดยึดของตัว softbox อยู่แล้ว ซึ่งง่ายมากในการติดตั้งนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ชุดนี้มันให้ตัว Honeycomb หรือว่าที่เรียกว่า grid มาให้แล้วอยู่ในเซตนะครับ เราไม่ต้องซื้อเพิ่ม อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ เพราะเขาให้มาครบจบในตัวเดียวเลย และที่เขาให้เพิ่มมาก็คือตัว connector นะครับ ซึ่งปกติแล้วตัวนี้มันสามารถต่อตรงเข้ากับขาไฟเนี่ยยึดต่อตรงกันได้เลย แต่เขาให้ connector มาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อไว้สำหรับปรับก้มเงยไฟได้ด้วย และสามารถห้อยไฟก็ได้นะครับ ซึ่งมันเพิ่มความสะดวกหรือเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานหรือการติดตั้งไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากอุปกรณ์เสริมที่ให้มาครบแล้วนะครับ อย่างเช่นตัว softbox หรือตัว grid นะครับที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มเนี่ย อุปกรณ์มาตรฐานพื้นฐานนะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ซี adapter นะครับ ซึ่ง เอ ซี adapter เนี้ยจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง pin นะครับ มันจะล็อกในตัวซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากๆ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเปิดกล่องดูกันมาแล้วเนี่ย ผมมองว่าในชุดที่เขาให้มาเนี่ยให้มาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า softbox grid นะครับ รวมไปถึง เอ ซี adapter ต่างๆ พร้อมกับไฟด้วย เรียกว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าความพิเศษของเจ้าตัว Amaran P หกสิบ C และ P หกสิบ X ที่เขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับ Content Creator และสาย Vlog ทั้งหลาย หรือคนที่ใช้งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ต้องชื่นชอบแน่ๆ เพราะว่าตัวนี้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานโดยการที่ใส่สล็อตแบตเตอรี่มาให้ด้วย ซึ่งแบตเตอรี่ที่ว่าเนี่ยมันคือสล็อตของแบตเตอรี่ เอ็น พี เอฟ นั่นเองครับ ใครที่ใช้กล้องวิดีโออยู่นะครับ เราสามารถหาซื้อแบตเตอรี่หรือใช้แบตเตอรี่กล้องวิดีโอที่เป็น เอ็น พี เอฟ นะครับ เสียบเข้าที่ตัวด้านหลังของตัว Panel ได้เลย ซึ่งสามารถใช้งาน outdoor โดยที่เราไม่ต้องต่อไฟบ้านได้เลยครับ ซึ่งช่องใส่แบตเตอรี่นะครับเขาจะมีถึง สอง ช่องด้วยกันนะครับที่อยู่ด้านหลังของ Panel นะครับ เราจำเป็นต้องใส่แบตเตอรี่ เอ็น พี เอฟ สอง ก้อนพร้อมกันนะครับ เพื่อให้ไฟทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟบ้านนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้กำลังไฟมันถึง หกสิบ วัตต์นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ไฟที่มีกำลังไฟสูงอย่างแบตเตอรี่ เอ็น พี เอฟ ถึง สอง ก้อนนะครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ เปิดไฟขึ้นมา หน้าจอจะคำนวณผลให้นะครับ ว่าแบตสองก้อนที่ใส่เข้าไปนั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้นานแค่ไหน และที่พิเศษมากๆนะครับ ก็คือช่องต่อสาย เอ ซี adapter นะครับ นอกจากที่เขาทำหน้าที่จ่ายกำลังไฟหลักแล้วนะครับ เราสามารถเสียบแบตเตอรี่ทิ้งเอาไว้ มันจะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ไว้ในตัวด้วยครับ ที่สำคัญนะครับ รอบด้านของเขานะครับ สาม ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านซ้าย ด้านขวา และด้านล่างนะครับ เขาจะมีช่องต่อขาไฟมาให้ เราสามารถใช้งาน Panel นี้แบบแนวตั้งก็ได้นะครับ หรือจะแบบแนวนอนก็ได้ หรือในขณะเดียวกันเนี่ยขณะที่เรากำลังใช้ไฟเนี่ยเราสามารถต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ เข้าไปในช่องที่เหลือก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับ รหัสเขาชื่อรุ่นว่า Amaran P หกสิบ X และ P หกสิบ C หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่ารหัสเหมือนกันกำลังวัตต์เท่ากันให้ Max Power ที่ เจ็ดสิบแปด วัตต์นะครับ แต่ Panel ขนาดไม่เท่ากันนะครับ พอเราลองมาเทียบกันใกล้ๆนะครับ ระหว่างตัว Amaran P หกสิบ C และ P หกสิบ X นะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าตัว Panel นะครับของตัว P หกสิบ C ที่เป็น Color หรือว่า RGBWW ตัวนี้นะครับ มีขนาดที่กว้างกว่าและสูงกว่านั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ Amaran P หกสิบ C เนี่ยมีขนาดที่กว้างกว่าแล้วก็สูงกว่านะครับ ก็มาจากการที่เขามีการจัดวางตัวหลอด Panel นะครับ ไม่เหมือนกับตัว Bicolor ครับ เพราะว่าตัวที่เป็น Color หรือตัว RGBW นะครับ เขาจะต้องมีหลอดที่เป็นหลอดสีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อให้การทำงานเนี่ยสามารถแสดงผลได้เต็มที่ตรงตามกำลังวัตต์ที่เขาวัดเอาไว้นะครับ นั่นคือเหตุผลทำให้ตัว P หกสิบ C เนี่ยมีขนาด Panel ที่กว้างกว่าและก็สูงกว่านั่นเองครับ แต่ส่วนตัว Amaran P หกสิบ X นะครับ จะเป็นไฟแบบ Bicolor เพราะฉะนั้นหลอด แอล อี ดี ที่ออกแบบมาเนี่ยจะมีแค่หลอดที่เป็น Daylight แล้วก็หลอดที่สามารถปรับตัวอุณหภูมิสีได้เท่านั้นนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวขนาดของ Panel เนี่ยมีขนาดเล็กกว่านั่นเองครับ ถ้าเทียบกับตัว หกสิบ C ซึ่งข้อดีของตัว Amaran P หกสิบ X เนี่ยเขามีการออกแบบการจัดเรียงเม็ด แอล อี ดี แบบพิเศษ ซึ่งเมื่อแสดงผลออกมาแล้ว หรือเมื่อฉายแสงออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดเงาระหว่างเม็ด แอล อี ดี ของตัว Daylight และตัวไฟที่ปรับ Bicolor เพราะฉะนั้นเราจะสามารถได้ไฟที่แบบเต็มกำลังเต็มที่ของตัว P หกสิบ X ทั้งหมดนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ตัว Amaran P หกสิบ C มีขนาดที่กว้างกว่าและสูงกว่าตัว P หกสิบ X นั่นเองครับ นอกจากเรื่องขนาดนะครับ และตัวการจัดเรียงเม็ดสีของ แอล อี ดี นะครับ ที่มีความแตกต่างกันระหว่าง P หกสิบ C และ P หกสิบ X นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้สองตัวนี้มีความแตกต่างกันก็คือ พัดลมระบายความร้อนครับ ซึ่งตัว Amaran P หกสิบ X นะครับ จะมีพัดลมระบายความร้อนมาให้หนึ่งตัว อยู่ที่บริเวณด้านหลังตรงกลางของตัว Panel นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Amaran P หกสิบ C พัดลมระบายความร้อนจะมีมาให้สองตัวนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณกลาง Panel เหมือนกัน เนื่องจากว่าตัว P หกสิบ C เนี่ยมีขนาดของ Panel ที่ใหญ่กว่าและกว้างกว่า P หกสิบ X นั่นเองครับ มันจึงจำเป็นต้องการที่ระบายความร้อนออกมาให้มากขึ้น เพื่อให้การทำงานในการสร้างสีของตัว RGBW เนี่ยทำงานได้เต็มที่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเราดูไปแล้วอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ สเปคเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงขนาดและพัดลมที่มีความแตกต่างกันระหว่าง พี หกสิบ ซี และ พี หกสิบ เอ็กซ์ ทีนี้เรามาดูเรื่องความสว่างกันแล้วกันครับว่า พี หกสิบ ซี และ พี หกสิบ เอ็กซ์ ที่เป็น Panel รุ่นใหม่ของตัว Amaran เนี่ย มันให้ความสว่างอย่างกันบ้าง เดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูเลยแล้วกันนะครับ จากการทดสอบนะครับ เราทดสอบกันที่ระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ โดยเริ่มจากตัวที่ พี หกสิบ เอ็กซ์ ก่อน พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ ระยะ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิแสงนะครับ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะครับ จะให้กำลังความสว่างอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดสิบ ลักซ์นะครับ แต่สำหรับตัว พี หกสิบ ซี นะครับ ทดสอบในระยะเท่ากันก็คือระยะ หนึ่ง เมตร เหมือนกันนะครับ อุณหภูมิแสงเท่ากันนะครับ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะครับ จะให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ลักซ์นะครับ ตัว Amaran พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Bicolor นะครับ ซึ่งเขาสามารถปรับอุณหภูมิสีหรือว่า ซี ซี ที เนี่ยกว้างนะครับ ตั้งแต่ สามพันสองร้อย เคลวิน จนถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ โดยการปรับเนี่ยเราสามารถปรับอุณหภูมิสีนะครับ ได้จากบริเวณด้านหลังของตัว Panel ได้เลยครับ ซึ่งการออกแบบแผง control ที่ด้านหลังของตัว Panel พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ เขาก็ออกแบบมาให้การใช้งานง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาจะมีปุ่มมาให้ สี่ ปุ่มหลักก่อนนะครับ คือปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มในส่วนของปุ่มเมนู จากนั้นก็จะมีปุ่มของ lighting แล้วก็มีปุ่มของ effect นะครับ โดยที่จะมีตัว control ที่เป็นแบบวงล้อหมุนนะครับ สอง control ด้วยกัน control แรกนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นตัวหมุนเพื่อเพิ่มความเข้มแสงนะครับ โดยที่สามารถปรับละเอียดได้ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนปุ่มด้านขวานะครับ จะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับปรับอุณหภูมิสีนะครับ โดยที่ตัว พี หกสิบ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ สามพันสองร้อย เคลวิน นะครับ จนถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน ครับ ทีนี้เรามาดูตัว Aputure Amaran พี หกสิบ ซี กันบ้างนะครับ Amaran พี หกสิบ ซี นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ไปจนถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ แผง control ที่ด้านหลังเนี่ยยังออกแบบ concept เดียวกันคือเน้นการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ ด้านหลังจะมีปุ่มมาให้ทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ที่เป็นปุ่มหลักนะครับ ก็คือปุ่ม power นะครับ ตัว lighting mode นะครับ และก็ปุ่มเมนูด้วยกันนะครับ แต่ที่เพิ่มมาอีกแผงหนึ่งนะครับ ที่เราสังเกตเห็นด้วยกันที่มีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม preset นะครับ ที่เหลือจะเป็นวงล้อหมุนนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดของผมนะครับ จะเป็นปุ่มที่สามารถปรับตัว color temperature หรือว่าอุณหภูมิสีได้นั่นเองครับ ซึ่งเขาสามารถปรับอุณหภูมิสีได้กว้างมากนะครับสำหรับตัว พี หกสิบ ซี นะครับ ปุ่มข้างๆกันนะครับ จะเป็นปุ่มสำหรับปรับ tint นะครับ ก็คือปรับตัว green และ magenta ได้นะครับ โดยที่อีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านบนที่เป็นปุ่มวงล้อหมุนเหมือนกันนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านข้างของตัว แอล อี ดี นะครับ จะเอาไว้ปรับตัวความเข้มของแสงนะครับ โดยที่สามารถปรับแบบละเอียดได้คือตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ ตัว Amaran พี หกสิบ ซี นะครับ อย่างที่บอกคือเขาเป็นตัวไฟ Panel แบบ RGBWW นะครับ โดยที่ตัวเขาเองนะครับสามารถปรับสีได้มากกว่า หมื่น สี เพราะว่าเขาปรับจากวงล้อสีแบบ เอช เอช ไอ ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครจะไม่ใช้การปรับวงล้อสีแบบนั้นเนี่ย ในตัวไฟเองเนี่ยเขาจะมีตัว gel mode มาให้ ซึ่งเขามีให้เลือกนะครับสำหรับ gel mode เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก สีนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเจลสีได้เลยตามที่เราต้องการ ถ้าเราจะไม่เลือกจากวงล้อสีนะครับ แต่ข้อดีมากกว่านั้นสำหรับตัว Amaran พี หกสิบ ซี นะครับ ที่เราเห็นปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านขวามือนะครับ ปุ่มนี้เนี่ยหลังจากที่เราเลือกสีที่เราต้องการแล้วนะครับ อุณหภูมิสีที่เราใช้งานบ่อยแล้วเนี่ยเราสามารถเซตเป็น user preset ได้เลย โดยวิธีการเซตเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆครับ หลังจากที่เราปรับค่าแสงและสีตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็กดค้างเอาไว้นะครับ เพื่อ Memory นะครับ ในตัวของสีเนี้ยให้อยู่ใน preset แต่ละ preset ที่เราต้องการนั่นเองครับ เท่านั้นยังไม่หมดนะครับสำหรับตัว Aputure Amaran หกสิบ ซี และ หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ นอกจากฟังก์ชันที่ให้มาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ทั้ง สอง ตัวเนี่ยเขายังออกแบบมาเพื่อเอาใจคนที่ใช้งานเป็น Content Creator ด้วยครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยการทำงานหรือการเซตไฟบางครั้งเนี่ยเราต้องทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่น พี หกสิบ ซี หรือ พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ รองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Aputure คือ Sidus Link นะครับ ซึ่งการควบคุมผ่านแอป Sidus Link นะครับ ก็ถือว่าทำได้ละเอียดมากๆ เพราะเราสามารถควบคุมได้ทั้งความสว่าง Color Temperature นะครับ Effect โดยเฉพาะในรุ่น พี หกสิบ ซี นะครับ โดยความพิเศษของการควบคุมสีในรุ่น พี หกสิบ ซี เนี่ย เราก็สามารถปรับได้ตามวงล้อสีเลยครับ หรือเรายังสามารถใช้ฟังก์ชัน Color Picker ได้อีกด้วยครับ เราสามารถดูดสีนะครับ เราอยากให้ไฟเนี่ยแสดงสีอะไรตามสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราแค่ไปดูดสีมานะครับ แล้วไฟก็แสดงผลตามนั้น ซึ่งสะดวกมากในการใช้งานครับ และนอกจากนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว พี หกสิบ ซี และ หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ ทั้งคู่เนี่ยมาพร้อมเอฟเฟกต์ของไฟ ซึ่งมี preset มาให้แล้วนะครับ เราสามารถสร้างงานวิดีโอโดยให้ไฟเนี่ยมีเอฟเฟกต์อย่างที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจำลองสถานการณ์พลุนะครับ ไฟสัญญาณเตือนภัยนะครับ หรือว่าสัญญาณทีวี ซึ่งเราสามารถเลือกรูปแบบของเอฟเฟกต์ได้ตามต้องการในงานวิดีโอของเราเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวสเปคของ พี หกสิบ ซี และ พี หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ และความแตกต่างกันคร่าวๆของ สอง รุ่นนี้ ผมว่าหลายคนเนี่ยที่กำลังศึกษาตัวนี้อยู่นะครับ หรือกำลังมองหาไฟที่เป็นแบบ Panel ในการใช้งานทั้ง Indoor Outdoor รวมไปถึงนะครับความสะดวกในการพกพาต่างๆ ผมว่า พี หกสิบ เอ็กซ์ และ พี หกสิบ ซี เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ Content Creator ทั้งหลายนะครับ รวมไปถึงคนที่ใช้งานถ่าย Vlog ต่างๆ รวมไปถึงคนที่ ใช้งานถ่ายอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ทั้งหมดสำหรับใครที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือเข้ามาทดลองนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่บริษัท Camera Maker นะครับ หรือแวะมาหาผมก็ได้ครับที่ Camera Maker เราเป็นตัวแทนจำหน่ายไฟ Aputure อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผมเจอกันนะครับสวัสดีครับ